สวัสดีครับ ผมอาจารย์วสุแสงธรรมฟ้า หรืออาจารย์ประธานชนะพลชัย รหัส 400 มีความเชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์ จาก Horoworld ครับ วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งสำหรับที่ผมเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านราศี จะมาแนะนำเลขมงคลเกี่ยวกับราศีต่างๆ 12 ราศี เริ่มต้นเลยครับ คนราศีเมษ นะจะต้องใช้เลข 3 ซึ่งเป็นเลขวาสนาของตัวเอง เลขที่ 2 ก็คือเลข1นะก็คือเป็นการลงทุน เลขที่ 3 ก็คือเลข 6 นั่นก็คือเป็นเรื่องของการเงินนะฮะเลขที่ 4 เป็นเลข 5 เป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง เป็นความสำเร็จของราศีนี้ดังนั้นชาวราศีเมษจะต้องใช้เลข 4 ตัวนี้เป็นมงคลชีวิตของปี 2567 ราศีที่ 2 ก็คือเป็นราศีพฤษภ ราศีพฤษภนะให้ใช้เลข 6 เป็นเลขวาสนา ให้ใช้เลข 4 เป็นเลขของการลงทุน ให้ใช้เลข 3 เป็นเลขของการเงิน และให้ใช้เลข 5 เป็นเลขของความเจริญรุ่งเรืองนะฮะต่อไปเป็นราศีมิถุน คนราศีมิถุนเลขมงคล ให้ใช้เลข4นะเป็นวาสนา ให้ใช้เลข 6 เป็นเลขของการลงทุน ให้ใช้เลข 5 เป็นเรื่องของการเงิน ให้ใช้เลข 8 เป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง นะ ราศีต่อไปเป็นราศีกรกฎ ราศีกรกฎให้ใช้เลข 2 เป็นเลขวาสนานำส่งวาสนาตัวเอง ให้ใช้เลข 3 เป็นเลขของการลงทุน ให้ใช้เลข 7 เป็นเรื่องของการเงิน และให้ใช้เลข 5 เป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ต่อไป เป็นราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ให้ใช้เลข 1 มันบ่งบอกถึงวาสนาที่สูงส่ง ให้ใช้เลข 5 เป็นเลขของการลงทุน แล้วให้ใช้เลข 8 เป็นเรื่องของการเงิน แล้วให้ใช้ เลข 3 เป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ต่อมาราศีกัน คนราศีกันให้ใช้เลข 4 เป็นเรื่องของวาสนา ให้ใช้เลข 7 เป็นเรื่องของการลงทุน ให้ใช้เลข 5 เป็นเรื่องของการเงิน และให้ใช้เลข 6 เป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ราศีต่อไปครับเป็นราศีตุล ราศีตุล เลขที่ต้องใช้คือเลข 6 เป็นเลขวาสนา เลข 8 เป็นเลขของการลงทุน เลข 3 เป็นเลขของการเงิน และต่อมาเลข 4 เป็นเลขของความเจริญรุ่งเรือง ราศีต่อไปเป็นราศีพิจิก ราศีพิจิกให้ใช้เลข 3 เป็นวาสนา ให้ใช้เลข 5 เป็นเลขของการลงทุน ให้ใช้เลข 6 เป็นเลขของการเงิน และ ให้ใช้เลข 2 เป็นเลขของความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปเป็นราศีธนู ราศีธนูให้ใช้เลข 5 เป็นวาสนา ให้ใช้เลข 3 เป็นการลงทุน ให้ใช้เลข 4 เป็นเรื่องของการเงิน และให้ใช้เลข 1 เป็นเรื่องของความเจริญ ต่อไปราศีมกร ให้ใช้เลข 7 เป็นวาสนา ให้ใช้เลข 6 เป็นเรื่องของการลงทุน ให้ใช้เลข 2 เป็นเรื่องของการเงิน ให้ใช้เลข 4 เป็นเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปราศีกุม ราศีกุมให้ใช้เลข 8 เป็นวาสนา ให้ใช้เลข 4 เป็นเรื่องของการลงทุน ให้ใช้เลข 1 เป็นเรื่องของการเงิน และให้ใช้เลข 6 เป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปราศีมีน ให้ใช้เลข 5 เป็นวาสนา ให้ใช้เลข 2 เป็นเรื่องของการลงทุน แล้วก็ให้ใช้เลข 4 เป็นเรื่องของการเงิน ให้ใช้เลข 3 เป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ทั้ง 12 ราศีกับตัวเลขเป็นมงคลที่ให้ไว้ให้ทุกคนนำไปใช้นำไปพิจารณา ใช้ในเรื่องอะไรบ้าง ใช้ในเรื่องของโทรศัพท์เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ หรือ เลขที่เรามั่นใจว่าเป็นเลขที่เป็นโชคลาภของเรา อันนั้นแหละเป็นมงคลสำหรับปี 2567 นำไปใช้และก็ให้เกิดปังปังสำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากพลิกชีวิต เรื่องเลขมงคล ปรึกษาผมได้รหัส 400 หรือติดต่อแอดมิน Horoworld สวัสดีครับ